สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเช็ดล้างทำความสะอาดแผลคางหลังการผ่าตัดนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คนไข้นะคะ เช็ดล้างทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนล้างแผลคางทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ สอง ใช้ไม้พันสำลีนะคะ ชุบน้ำเกลือนะคะ เช็ดไปที่บริเวณแผลคางนะคะ สองถึงสาม รอบนะคะ เช็ดจนกว่าจะมีจะไม่มีคราบเลือดติดกลางตามไหมหรือสิ่งสกปรกติดเกาะตรงไหมนะคะ สาม ใช้ไม้พันสำลีค่ะ ชุบเบตาดีนนะคะ เช็ดซ้ำไปอีกรอบนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อนะ เช็ดไปเบาๆนะคะ บางๆนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เราจะเช็ดล้างทำความสะอาดแผลคางนะคะ วันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ แต่ถ้าเกิดในระหว่างวันนะคะ มีเลือดไหลซึมก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นธรรมดาค่ะ คนไข้สามารถใช้ไม้พันสำลีชุบน้ำเกลือ เช็ดล้างทำความสะอาดแผลในระหว่างวันได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ เราจะไม่ให้แผลโดนน้ำเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันนะคะ เราจะเช็ดทำความสะอาดแผลแบบนี้นะคะ ไปจนถึงวันตัดไหมเลยนะคะ คนไข้พยายามสังเกตดูนะคะ พยายามอย่าให้มีคราบเลือดติดเกาะตรงไหมนะคะ เพราะอาจจะทำให้แผลติดไม่สนิทนะคะ และเกิดการติดเชื้อได้ค่ะ ในช่วงหลังการผ่าตัดไปนะคะ ช่วงแรกเลย คนไข้ควรประคบเย็นนะคะ เป็นเวลา ห้า วันเนาะ เพื่อลดอาการบวมช้ำหลังการผ่าตัดได้ค่ะ พยายามนอนหมอนสูงนะคะ ไม่นอนราบ ไม่นอนตะแคงนะคะ เป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะ ในหนึ่งเดือนแรกนะคะ คนไข้ควรงดอาหารทะเล อาหารแสลงทุกอย่างเลยนะคะ เหล้าบุหรี่แอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้แผลเกิดการติดเชื้อได้ค่ะ ดูแลแผลกันให้ดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ